โฉมหน้าผู้ชนะครับ รองคู่เอกมวยไทยเจ็ดสีครับเพชรสังวาลสอกาแฟมวยไทย ชนะน็อกยกที่สองเด่น
อยากยกกินเยอะ
ศิษย์นายกทวีตพงศ์ครับ
ตอนนี้เป้าหมายเป้าหมายเดียว
เดี๋ยวเราไป ดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของน้องกัน
เดี๋ยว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 
นี่นะครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เพชรสังวาลนะ แชมป์บอก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
โจ้ไป
ครับผมเพชรสังวาลสอกาแฟมวยไทยครับ
วันนี้กี่โชว์เนี่ย
ก็
กี่โชว์
โอ้หลายโชว์เลยน่าจะมีน่าจะมีสี่ห้าได้ครับ
จังหวะที่ จังหวะโชว์แรกเนี่ยตอนที่เขาลงไปเนี่ย
ครับผม
ตอนนั้นนี่มั่นใจยังไงคิดว่าเขาจะลุกไหม
คิดว่าลุกครับเพราะว่าโดนแตกนี่ครับผม
โอ้รู้เลย
เลยคิดว่าลุกได้ครับถ้าถ้าลงมาหน่อยผมมั่นใจครับแรงมากไม่ลุกครับ
แล้ว แล้วตัดใจยังไงจังหวะที่เข้าไปโชว์เลย
ก็จังหวะผมดูหน้าพี่เขายังซึมๆเมาๆครับ
เออ
ครับผมก็เลยแบบเข้าถีบหน้าเข้าไปก่อนครับให้แก ผวาครับ
เออ
แล้วก็มึนผมมาเข้าไปวงในโชว์อีกแทงเข่าสลับศอกครับ
โอ้โหโชว์สองเราเรียบร้อยเลยนะ
แล้วพี่เขาวันนี้ อาวุธหนักแรงไหมครับ
ก็ ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเลยครับ
อ๋อ ยังไม่
ยังไม่ค่อยเห็นอาวุธอะไรแล้ว
ยังไม่ได้ปะทะกับกับพี่เขามากมายครับก็ยกสองเอง
วันนี้นี่เราเราเตรียมเราเตรียมศอกนี่ถือว่าเป็นเป็นทีเด็ดเราเลยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ครับวันนี้เตรียมมาเลยครับเป็นสองหน้าสองงัดครับผมจะไม่ฟันไฟนี้จะงัดอย่างเดียวครับ
ศอกหน้าเลย เอาอย่างเดียว
ครับยาก
ก็คือก็คือมั่นมั่นใจแล้วถ้าถ้าถ้ายืดเยื้อกันไปห้ายกแล้วการยืนระยะเป็นไงบ้างครับไฟนี้
ผมคิดว่าพี่เขาหยุดไปนานกว่าแล้วผมก็ได้หายใจไปไฟที่แล้วผมคิดว่ายังไงผมก็ชนะครับ
อ๋อยังไงก็ยืนอยู่
<laughs> มั่นใจครับเพราะว่าตั้งใจมาก
วันนี้ วันนี้นี่เท่าที่ได้ไปเห็นการฟิตซ้อมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนักไหมลดกี่กิโลไฟนี้
ไม่มีเลยครับไปนี้ก็สี่โลสี่โลครึ่งประมาณนี้ครับ
กิโลครึ่งเรายังทำได้อะ
โชคจะทำด้วย
ปกติช่องเจ็ดผมจะลดประมาณไม่ต่ำกว่าเจ็ดโลครับ
อยากแก้มือกับหยกคีรีไหมครับ
อยากมากครับตอนนี้เป้าหมายผมเลย
วันนั้นมันเป็นอะไร คือเป็นเป็น
ตอนนี้เป้าหมายเลยครับ
เป็นเป้าหมายมุมมองเราเลยกับหยกคีรีเลย
ใช่ครับ ก็ไฟนั้น
พิกัดเท่าไหร่
ช่องเจ็ดก็ร้อย ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบได้ครับ
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบ
คาใจนอนไม่หลับเลยวะเนี่ย
ใช่ครับผมนั่งรถมาจากพะเยาเลยผมนอนไม่หลับเลยครับ
เอา
<laughs> โอเคครับ
มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสที่ได้แก้มือกับหยกคีรีนะแชมป์นะ